โอ้ยังยังครับ
บ้านเขาบานเลย
สวัสดีครับ ก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาตกปลาเช่นเคยนะครับผม ส่วนหมายก็เป็นหมายไอไอแม่น้ำลพบุรีนะครับ แถวแถวแถวไออำเภอมหาราช ก็ใกล้ๆบ้านนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ออกหมายเอ่อมาครับ เพราะอยู่ห้องก็ร้อนนะ เดี๋ยวถ้าเขาประกาศเคอร์ฟิวเราจะออกมาไม่ได้ ช่วงนี้ก็ขอออกก่อนนะครับผมเผื่อเขาประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงเราจะลำบากเรานะครับผมช่วงนี้ก็วิกฤตของโควิด ก็พยายามดูแลรักษาตัวด้วยนะครับ ก็ไม่แน่รัฐบาลอาจจะประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็คาดการณ์ไม่ได้ช่วงนี้ ช่วง peak นะครับผมก็ออกมาก่อน ตีเบ็ดไปเรียบร้อยครับ กินข้าวเรียบร้อย รอดูสักพักหนึ่งคลองนี้ก็อาจจะตกยากหน่อยปลาก็อาจจะเชี่ยวหน่อย เพราะมีน้าๆเขามาดำน้ำยิงปลา ส่วนมากก็เป็นปลาชะโด ส่วนปลาเก็ดน้านะเขาก็บอกว่าไม่ค่อยมี เราก็จะลองลองลองดูครับ ตกไปสักชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าไม่มีไม่มีตัวเราก็ย้ายย้ายหมายนะ ย้ายหมายไปเรื่อยๆแต่จะห่างจากชุมชนหน่อยนะครับ ช่วงนี้ ครับผมรอติดตามนะครับ
ดูปลาครับดูปลา
รอให้น้าเขาดำน้ำยิงปลาเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยก็เราก็ค่อยตีกัน ครับผม ลุย ครับก็มาชมสภาพหมายนะครับ ช่วงรอรอปลาเข้า ภาพหมายดูธรรมชาติมากครับ มียันรังนกเลย ช่วงระหว่างรอปลาเข้านะครับ ภาพหมายวันนี้ก็อาจจะรกๆหน่อยนะเพราะเราอยู่ในป่าในป่ากันนิดนึงนะผมช่วงนี้รอปลาเข้า รอครับรอรอเรื่อยฟังเสียงนกไปเรื่อยลุยครับลุยครับตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกหมายหนึ่งเพราะหมายนั้นมันไม่กินปลาไม่กินเหยื่อ ก็ย้ายมาเป็นหมายที่สองนะครับ ก็เป็นหมายหมายลับของเราเคยตกกันได้ได้อยู่ แต่สวะค่อนข้างจะเยอะ แต่วันนี้ก็มีโล่งๆหน่อยก็มีที่ให้ลงก็ลองลงดูครับเผื่อได้ตัว ครับผมตามดูครับ หมายสองสู้ นี่คือสภาพไม้สองครับ สภาพไม้ นี่ใต้ร่มไม้เย็นๆนั่งกันสองคนรอปลากินครับ นี่นาอยู่ครับมากันสองนาสองนะ สองนะจะได้หาไหมวันนี้ จะได้หาไหมสองนะ นั่งเงียบเลยรอแป๊บนะครับ กำลังอ่อยปลา ลุย นี่ครับ ชมบรรยากาศ ตกปลามาถึง บ่ายโมงครับปลายังเงียบอยู่ หมายก็เป็นหมายสองหมายสองนี่ก็แจ่มเลยแหละ หมายสองก็เป็นหมายลับของเรานะครับเคยมากันทีไรก็ได้ตัวทุกที แต่วันนี้ยังเงียบเงียบเงียบนะครับ หรือว่าขาดสมาชิกไปคนหนึ่งก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ยังเงียบยังเงียบ เหยื่อสูตรเด็ดของอาจารย์โยก็ไม่ได้เอามาครับ ไผ่เขียวแปดเซียนเขา วันนี้ก็ได้ไผ่เขียวธรรมดามานะครับผม วันนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ รอชมรอลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้เราก็ บ่ายสองแล้วครับ ปลาก็ยังเงียบอยู่ครับไม่รู้ปลาเคอร์ฟิวเปล่า เงียบจังเลย สงสัยไม่ออกจากบ้านช่วงเคอร์ฟิว กลัวไอ้โควิดกัน โอ้เสียงนกก็บานแล้วครับช่วงนี้ ฟังเสียงนก นกอะไรก็ไม่รู้นกกระเหว่า นกกระเหว่านกกวักมีทุกนกเลย ธรรมชาติล้วนๆครับอยู่ใต้ร่มไม้เย็นมาก แต่ปลาเงียบ รอต่อไปครับ รอต่อไปเผื่อ ปลาไม่เคอร์ฟิวแล้วอาจจะออกมากินเหยื่อเนาะ <laughs> มาหมายสามก็ยังเงียบนะ ยังเงียบ ดูทุ่นทุ่นยังลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะครับ เงียบครับเงียบวันนี้ ยังเงียบครับทุ่นเงียบวันนี้ลมเย็นมากเลย หน้าดินก็เงียบทุ่นก็เงียบ ชมต่อไปครับเราจะมีตัวไหมวันนี้ รอลุ้นครับรอลุ้น ลุย ครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วถึงเวลาเราต้องกลับบ้านแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ แห้วครับ ไม่ได้ปลาสักตัวเลย มาสามหมาย กับนายโยสองคน
นี่ครับ
สุดท้ายก็แห้วทั้งคู่ครับไม่เป็นไรครับ ยังมีทริปหน้าโอกาสหน้าวันนี้ก็ ลาแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ
อดกิน